ร้อนเมืองไทยเมืองอะไรนะ บ้านเรามันร้อนเนาะ ร้อนมาก
โอ้ร้อนมากฝนไม่ตกเลย
อืม
อื่นมีฝนตกบ้านเราไม่มีตก
เออ
โอ้ บ้านไหนไม่มีแอร์นะตายอย่างเดียวแล้วนอนไม่ได้เลย
อืม ใช่
ร้อนอะไรไม่รู้
กินน้ำอร่อยนะ
ต้นไม้ต้นไรตายหมดแล้ว
โอ้ย
กินน้ำมากเลยเป็นไข้อ่ะอาบน้ำมากอ่ะ
<laughs>
ร้อนแล้วก็เย็น
อากาศมันแห้ง อร่อย อืม กินน้ำแข็งใสเป็นเด็กเลยนะคะ อืม
บ้านนอก
อร่อยนะ
อ่า คิดถึงสมัยก่อนเนาะ
อืม
ตอนนี้กำลังเริ่มมานิยมน้ำแข็งใสอ่ะ
กลับมาอีกละ
เมื่อก่อนหายไปพัก
เมื่อก่อนคนไม่กินพักหนึ่ง
อ่า สมัยก่อนไม่มีสตังค์ก็ได้กินแต่น้ำแข็งใสเนี่ย
ใช่
ไม่มีตังค์หรอกกินดีๆอ่ะ
อ่าใช่ ขนมมันไม่หลากหลายนะเมื่อก่อนเนาะ
อ่า กินดีๆหน่อยก็คนมีตังค์มันอ่ะ
อร่อยชอบ ฟิน นะคะมันร้อนมากนะคะเจอกันนะคะร้านพี่สายชนนะคะ อยู่ตรงข้าม ตรงข้ามอะไรนะ
โรงพยาบาล
ตรงข้ามโรงพยาบาล
ยุพราชเด่นชัย
เด่นยุพราชเด่นชัยนะคะพี่สายชน มาใช้บริการได้นะคะสระใดแล้วก็ <coughs> มาทำผมทุกอย่างได้หมด มาชุดเจ้าสมเจ้าสาวได้หมดนะคะแล้วก็พี่เขาน่ารักพี่แจ็ค มาใช้บริการที่นี่2 ครั้งแล้วนะคะครั้งที่2สวัสดีค่ะใกล้บ้านพี่แจ็คประมาณ10 กว่ากิโลนะคะ10 กว่ากิโลขับรถนะคะสวัสดีค่ะ